สวัสดีครับ ม๊อพมหัศจรรย์มาทักทายกันอีกแล้วนะครับผมวันนี้ก็มีรีวิวมาให้ชมกันอีกแล้วนะครับ ก่อนที่จะไปชมรีวิวเดี๋ยวเราก็อันนี้ก็มาชมกล่องไปรษณีย์นะครับอันนี้เป็นกล่องหมายเลขหนึ่งของไปรษณีย์นะครับ ก็เราก็มาแพ็คเป็นกล่องสำเร็จรูปจัดส่งให้กับลูกค้านะครับผม สำหรับลูกค้าที่สั่งม็อบนะครับไม่ว่าจะเป็นขนาด 16 นิ้วนะครับ 24 นิ้วหรือ 39 นิ้วเราก็จะส่งให้ทางไปรษณีย์ไทยนะครับเพื่อความสะดวกสบายคล่องตัวของลูกค้าเดี๋ยวอันนี้เรามาดูว่าจะส่งไปที่ไหนนะครับอันนี้เป็นจัดส่งให้กับลูกค้าประจำนะครับผมของม๊อพมหัศจรรย์นะครับก็ใช้บริการกันต่อเนื่องนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าจะส่งไปที่ไหนกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นกล่องหมายเลขหนึ่งหลังจากที่แพ็คแล้วนะครับผม อันนี้จัดส่งไปที่ ตำบลอบทมอำเภอสามโก้จังหวัดอ่างทองนะครับก็จะส่งในระบบออนไลน์นะครับผมก็ ลูกค้าที่อยู่ในอำเภอสามโก้จังหวัดอ่างทองก็ สามารถทักมาสอบถามหรือว่าเป็นลูกค้าที่ใช้บริการ Delivery แล้วตอนนี้เราไม่ได้ไปบริการก็สามารถทักมาสอบถามเราก็จะจัดส่งในระบบ Tiger Mop Online ให้กับลูกค้านะครับผม Tiger Mop เป็นม็อบแบบถูแห้งนะครับช่วยแก้ปัญหาฝุ่นแล้วก็คราบที่อยู่บนพื้นนะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจไงก็ลองทักมาสอบถามกันนะครับขอขอบคุณมากนะครับอำเภอสามโก้จังหวัดอ่างทองนะครับจัดส่งให้ผ่านไปรษณีย์ไทยรอรับสินค้าอยู่ที่บ้านเลยนะครับจะส่งม็อบ24 นิ้วนะครับสำหรับพื้นที่มากฝุ่นเยอะขอบคุณมากครับที่ใช้บริการครับสวัสดีครับม๊อพมหัศจรรย์ครับ